สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็มาดูรายชื่อของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ในการแข่งขัน VNL ปี 2023 จริงๆ รายการนี้ก็สามารถที่จะ rotate นักกีฬาได้นะคะ แต่ละชาติเนี่ยเขาจะให้ส่งทั้งหมดประมาณ 30 รายชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าที่จะสามารถเล่นในแต่ละสนามได้ ก็จะให้ส่งแค่ 14 รายชื่อที่ confirm เล่นเนาะ โดยในสัปดาห์แรกของการแข่งขัน VNL นะคะ เราก็มีรายชื่อตามนี้เลยค่ะ นี่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะคะ โดยรายชื่อแรกนะคะ ก็คือปิยนุชแป้นน้อย มีตัว C ด้วยตัว C ก็คือกัปตันนะคะ ถือว่าแป้นเนี่ยเป็นกัปตันทีมนะ ส่วนลิเบโรอีกคนนึงก็คือสุภัตราไพโรจน์ค่ะ เซตเตอร์เนี่ยก็ 2 คนที่ดีที่สุดของไทยณเวลานี้นะคะ ก็คือพรพัฒน์แล้วก็สิริมา Opposite Spiker นะคะ ตำแหน่ง B หลังก็จะมีพิมพิชยาก๊กรัมย์แล้วก็ธนชาสุขสดค่ะ ตำแหน่งบอลเร็วนะคะ ก็มีแนนทัดดาว มีหัตถยาบำรุงสุข มีชิตาพรกำลังมาก แล้วก็มีจรัสพรบรรดาศักดิ์ค่ะ ตำแหน่งหัวเสานะคะ ก็เอาไปด้วยกัน 4 คน ก็คือชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ วิภาวีศรีนอก แล้วก็ศศิภาพรจันทวีสูตร ครบทั้ง 14 รายชื่อนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ทีมเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะคะ ผู้จัดการทีมก็เป็นนายสมชัยต่อนไพยอดนะคะ แล้วก็เฮดโค้ชก็คือโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล ผู้ฝึกสอนก็คือชำนาญดอกไม้ แล้วก็มีนักกายภาพบำบัดแพทย์ประจำทีม แล้วก็หมอนวดประจำทีมค่ะ โดยศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2023 นะคะ เราจะแข่งด้วยกันทั้งหมด 3 สัปดาห์ โดยทีมชาติไทยเนี่ยจะแข่งสัปดาห์แรกที่ประเทศตุรกีค่ะ ในระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายนค่ะ โดยสาวไทยจะออกเดินทางในวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็คือพรุ่งนี้เนาะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เวลา 4 ทุ่ม 55 ค่ะ เกมนัดแรกเนี่ยสาวไทยจะลงสนามเจออิตาลีแชมป์เก่านะคะ เจอน้องนูเนาะในวันที่ 30 พฤษภาคมเวลา 3 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะคะ สามารถดูถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD นะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบดูพากย์ไทยก็สามารถสมัคร Volleyball World ไปดูกันให้จุใจกันได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนคิดยังไงกับรายชื่อ 14 รายชื่อ สนามแรกที่ตุรกีทุกคนเห็นด้วยไหม มีน้องมดดอยติดมาด้วยนะ แล้วก็มีชิตาพร มีจรัสพรนี่ก็เคยเล่นทีมชาติอยู่แล้วเนาะ คิดว่าฝีมือเป็นยังไง หรือว่าใครควรติดหรือใครไม่ควรติดก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาไว้ด้านล่างได้เลย แพนอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Volleyball Home ด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ